สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบเก้า ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ ยี่สิบหก ธันวาคมกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่นิวคาสเซิลก็เปิดบ้านแพ้กับฟอเรสต์ไป หนึ่งสาม เจ้าบ้านเนี่ยนำไปก่อนจากจุดโทษของอเล็กซานเดอร์อีซักก่อนที่ฟอเรสต์ครับเอาคืนทีเดียว สาม ลูกรวดจากแฮตทริกของคริสวูด บอร์นมัธเปิดบ้านถล่มเอาชนะฟูลแลมไป สามศูนย์ ได้ประตูจากจัสตินไคเวิร์ด โดมินิกโซเลนกี้ซัดจุดโทษแล้วก็ปิดท้ายด้วยหลุยส์ซินิเทล่า เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้ให้กับลูตันทาวน์ไป สองสาม ฮะวันนี้ทีมเยือนได้ประตูจากอัลฟี่โดตี้ครับแล้วก็แจ็คโรบินสันกับอานิสเบนเซเลมานของทางเจ้าบ้านเนี่ยทำเข้าประตูเองสองลูกเลยนะฮะส่วนเจ้าบ้านได้สองประตูจากโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่กับอาเนลอาเมดโฮซิก เบอร์ลี่วันนี้เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป ศูนย์สอง ทีมเยือนได้ประตูจากดาวินนูนเยสกับเดโกโชตาส่วนแมนยูไนเต็ดก็เฉือนเอาชนะแอสตันวิลล่าไป สามสอง ครับทีมเยือนนำไปก่อน สองศูนย์ จากจอห์นแม็กกินกับเลนเดอร์เดนอนเคอร์ก่อนที่แมนยูยิงแซงสามลูกรวดจากกานาโชสองลูกแล้วก็ปิดท้ายด้วยลาสมุทฮอยลุน ไปดูกันที่ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้จ่าฝูงเป็นลิเวอร์พูลมี สี่สิบสอง คะแนนอันดับสองอาร์เซนอลสี่สิบอันดับสามแอสตันวิลล่าสามสิบเก้าอันดับสี่สเปอร์สามสิบหกอันดับห้าแมนซิตี้มีสามสิบสี่อันดับหกแมนยูสามสิบเอ็ดอันดับเจ็ดเวสต์แฮมสามสิบอันดับแปดนิวคาสเซิลมียี่สิบเก้านะฮะในขณะที่โซนท้ายตารางเนี่ยอันดับสิบเจ็ดเอเวอร์ตันมีสิบหกอันดับสิบแปดลูตันสิบห้าอันดับสิบเก้าเบอร์ลี่มีสิบเอ็ดแล้วก็บ๊วยเป็นเชฟยูที่เก็บไปเก้าคะแนน ส่วนดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไปสิบสี่ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปคือวันพุธนี้มีอีกสามคู่เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอวูฟเชลซีเจอพาเลซแล้วก็เอเวอร์ตันเจอแมนซิตี้ส่วนคืนวันพฤหัสมีไบรตันเจอสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลพบเวสต์แฮม